สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคน วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูหนึ่งอีกเป็นเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ นั่นก็คือเรื่องความหมายของการคูณนั่นเองค่ะ แต่จะเป็นแบบที่2ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ก็มาเรียนพร้อมกับคุณครูหนึ่งได้เลยค่ะ อย่าลืมเปิดแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ในหน้าที่ 157 ถึง 158 ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ
หน้า 157 แบบฝึกหัด 5.2 ความหมายของการคูณ ในวงเล็บ 2 ข้อ 1 จากภาพ เขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณ มีตัวอย่างมาให้นะคะ เป็นไข่อยู่ในถาด ให้เขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณ คุณครูขอแนะนำเด็กๆก่อนนะคะ เรื่องแถวตามแนวนอน และแถวตามแนวตั้งนะคะ แถวตามแนวนอนก็จะมีลักษณะเช่นนี้ค่ะ แถวที่ 1 หรือกลุ่มที่ 1 ก็จะมีไข่อยู่ 1 2 3 แถวที่ 1 มีไข่อยู่ 3 ฟองค่ะ แถวที่ 2 ก็มีไข่อยู่ 1 2 3 3 ฟองค่ะ อันนี้คือแถวแนวนอนมีอยู่ 2 แถวหรือ 2 กลุ่มค่ะ ต่อไปแถวแนวตั้ง คุณครูแสดงด้วยลูกศรสีดำ แถวแนวตั้งแถวที่ 1 ก็มีไข่อยู่ 2 ฟอง แถวที่ 2 ก็มีไข่อยู่ 2 ฟอง แถวที่ 3 ก็มีไข่อยู่ 2 ฟองค่ะ การคูณนะคะ 2 คูณ 3 เท่ากับ 6 2 ก็คือแถวตามแนวนอนค่ะ มีอยู่ 2 แถว และในแต่ละแถวมีอยู่ 3 ฟองนะคะ 2 คูณ 3 เท่ากับ 6 หรือแถวตามแนวตั้งก่อนค่ะ ตามสีดำเลยมีอยู่ 1 2 3 3 กลุ่มนั่นเอง 3 คูณ ในแต่ละแถวมีอยู่ 2 ฟองค่ะ 3 คูณ 2 เท่ากับ 6 ข้อที่ 1 เป็นภาพสตรอเบอรี่ค่ะ ให้เขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณ เด็กๆดูค่ะว่ามีสตรอเบอรี่ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ แถวที่ 1 ค่ะ 1 แถวก็คือ 1 กลุ่มนะคะ แถวที่ 1 แถวที่ 2 แถวที่ 3 แบบนี้เรียกว่าแถวตามแนวนอนค่ะ มีอยู่ 3 แถวหรือ 3 กลุ่มนั่นเอง ดังนั้นเราจึงเขียนเลข 3 คือ 3 กลุ่มนะคะ จำนวนกลุ่มคูณด้วยสมาชิกในกลุ่มค่ะ ในแต่ละกลุ่มมีทั้งหมดกี่ผลคะ 1 2 3 4 มีอยู่ 4 ผลจึงคูณ 4 3 คูณ 4 เท่ากับ 12 หรือเราจะเริ่มแถวแนวตั้งก่อนค่ะ แถวที่ 1 2 3 4 มีอยู่ 4 แถวหรือ 4 กลุ่ม หรือนะคะจำนวนกลุ่มค่ะ 4 คูณสมาชิกในกลุ่มค่ะ 1 2 3 คูณ 3 เท่ากับ 12 จะเห็นได้ว่าจำนวน 2 จำนวนคูณกัน เมื่อสลับที่กัน ผลคูณยังคงเท่าเดิมนะคะสลับที่กัน ผลคูณก็ได้ 12 เท่าเดิมค่ะ ข้อ 2 เป็นภาพขนมอยู่ในถาดค่ะ ให้เขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณ มีทั้งหมดกี่แถวคะ แถวตามแนวนอน แถวที่ 1 แถวที่ 2 จึงมีอยู่กี่กลุ่มคะ 1 แถวก็คือ 1 กลุ่ม 1 2 มีอยู่ 2 กลุ่ม จำนวนกลุ่ม คูณด้วยสมาชิกในกลุ่มค่ะ 1 2 3 4 5 คูณ 5 เท่ากับ 10 2 คูณ 5 เท่ากับ 10 ค่ะ หรือเริ่มจากแถวแนวตั้งค่ะ แถวที่ 1 2 3 4 5 ก็คือ 5 กลุ่มค่ะ 5 คูณ 5 คูณเท่าไหร่คะ ในสมาชิกในกลุ่มก็มี 1 2 5 คูณ 2 เท่ากับ 10 จำนวน 2 จำนวนคูณกัน เมื่อสลับที่กันผลคูณก็เท่าเดิมค่ะ ข้อ 3 เป็นภาพคัพเค้กค่ะ มีทั้งหมดกี่แถวเอ่ย แถวตามแนวนอนค่ะ 1 2 3 4 คุณครูวงรอบแถวที่ 1 ค่ะ แถวที่ 1 ก็คือกลุ่ม 1 กลุ่มค่ะ แถวที่ 2 3 4 มีกี่กลุ่มคะ 1 2 3 4 มี 4 กลุ่ม คือ 4 คูณด้วย คูณเท่าไหร่คะ ในแต่ละกลุ่มมีสมาชิกอยู่ 1 2 3 4 5 6 4 คูณ 6 เท่ากับ 24 หรือตามแนวตั้งค่ะ แถวตามแนวตั้ง 1 2 3 4 5 6 แบบนี้คือแถวตามแนวตั้งนะคะ มีอยู่ 6 กลุ่ม จำนวนกลุ่มคือ 6 กลุ่มค่ะ คูณสมาชิก สมาชิกมีเท่าไหร่คะ 1 2 3 4 คูณ 4 เท่ากับ 24 ผลคูณยังได้เท่าเดิมนะคะ หน้า 158 ข้อ 2 เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อ 1 3คูณ2เท่ากับจำนวนใดคูณ 3 เด็กๆอย่าลืมค่ะว่าจำนวน2จำนวนคูณกัน เมื่อสลับที่กันผลคูณยังคงเท่าเดิมค่ะ ด้านซ้ายมีเลข 3 ด้านขวามีเลข 3 ดังนั้นเราเติมเลขอะไรได้เลยคะ ไม่ต้องคิดให้ปวดหัวเลยค่ะ เติมเลข 2 ค่ะ3คูณ2เท่ากับ2คูณ3ให้เด็กๆทำข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ด้วยตนเองค่ะ ข้อ 3 จากประโยคสัญลักษณ์การคูณ วงรอบจุดแสดงความหมายของการคูณ ดูข้อที่ 1 เลยค่ะ5คูณ4เท่ากับ20 5 คือจำนวนกลุ่มหรือแถว 4 คือสมาชิกค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่แถวแนวนอนก่อนนะคะ แถวที่ 1 2 3 4 5 ในแต่ละแถวมีอยู่ 4 ค่ะ 1 2 3 4 จากนั้นเด็กๆก็เขียนสี่เหลี่ยมวงรอบจุดนะคะ ทีนี้เป็นแนวตั้งบ้างนะคะ แนวตั้งแถวที่ 1 2 3 4 5 มี 5 แถวค่ะ ในแต่ละแถวมีสมาชิกอยู่ 4 ค่ะ 1 2 3 4 วงรอบค่ะ ถ้าเด็กๆลองนับดูจะเห็นว่าสี่เหลี่ยมทั้งสองอันนี้จะมีวงกลมเล็กๆอยู่ในนี้อันละ 20 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 3คูณ5เท่ากับ 15 3 คือกลุ่ม 5 คือสมาชิกในกลุ่มค่ะ กลุ่มก็คือ 3 กลุ่มหรือ 3 แถวนับตามแนวนอนก่อนค่ะ แถวที่ 1 2 3 ในแต่ละกลุ่มมีอยู่ 5 ค่ะ 1 2 3 4 5 วงรอบค่ะ ต่อไปนับตามแนวตั้ง แถวที่ 1 2 3 3 แถวในแต่ละแถวมีอยู่ 5 1 2 3 4 5 วงรอบค่ะ ในสี่เหลี่ยมแต่ละอันก็จะมีวงกลมอยู่ข้างในนี้จำนวน 15 วงนะคะ 15 วงกลมเล็กๆค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 7คูณ2เท่ากับ 14 7 หมายถึงจำนวนกลุ่มหรือแถวนะคะ นั่นก็คือมี 7 แถว แล้วในแต่ละแถวมีอยู่ 2 ค่ะ นับกันเลยนะคะ ตามแนวนอน 1 2 3 4 5 6 7 ในแต่ละแถวมีอยู่ 2 นะคะ ก็คือ 1 2 วาดสี่เหลี่ยมวงรอบค่ะ ต่อไปตามแนว ตั้งบ้างนะคะ แนวตั้งก็คือ แถวที่ 1 2 3 4 5 6 7 ในแต่ละแถวมีอยู่ 2 ค่ะ ก็คือ 1 2 วาดสี่เหลี่ยมวงรอบนะคะ ในสี่เหลี่ยมแต่ละอันนี้ก็จะมีวงกลมอยู่ข้างในจำนวน 14 เท่ากันค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน คุณครูพาทำไปแล้วด้วยกันทั้งหมด 2 ข้อใหญ่ด้วยกันเลยนะคะ นั่นก็คือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ในหน้าที่ 157 ข้อ 1 ใหญ่ค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อ และ หน้า 158 ข้อ 3 ใหญ่นะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อ อันนี้คุณครูพาทำไปเรียบร้อยแล้ว หวังว่าเด็กๆทุกๆคนคงจะทำกันได้นะคะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ นั่นก็คือหน้า 158 ค่ะ ข้อ 2 ใหญ่นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเติมตัวเลขแสดงจำนวนค่ะ ถ้านักเรียนสังเกตให้ดีใน 5 ข้อนี้นะคะ มันง่ายมากเลยค่ะ ตัวเลขแค่สลับตำแหน่งกันเองค่ะ นักเรียนลองทำกันดูนะคะ คุณครูว่าไม่ยากเลย เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดทั้ง2หน้านะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้นักเรียนถ่ายรูปในแบบฝึกหัดที่หน้า 157 และ 158 แล้วก็ถ่ายรูปส่งลงมาที่ใต้โน้ตของไลน์กลุ่มห้องเราได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย